อืมเดี๋ยวแรกกดเรื่องหน้าตาและโอเค เอ่อ new game ละกันนะ
Mustado tick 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 fumile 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 C B D dub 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 yes yes C B D W deep deep C B D dub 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 yes yes C B D W deep deep Is mustado tick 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 flimle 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 C B D dub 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 yes yes C B D W deep deep C B D dub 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 yes yes C B D W deep deep
โอเคได้เวลาเข้าห้องน้ำแล้ว อาจจะได้ข่าวมา ว่าที่นี่มี Skibidi Dop นะ เดมชายแน่แมนอยู่แบรเด
D B D D B D D B D
โอ้ my god นั่นมันโถส้วมนี่หว่าเดินได้โถส้วมตัวใหญ่
Mustado tick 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 tick
C B D dub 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 yes yes C B D W dip dip C B D dub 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 yes yes C B D W dip dip.
Is mustado tick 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 tick
อาหารมาอร่อยมากเลยนะกรุงเตอร์ C B D ดับดับดับ yes yes
Oh my god นั่นมันตัวแต่ว่า
W deep deep C B D ดับดับดับ
ได้ ไม่แก้ว
yes yes C B D W deep deep
C B D dub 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 yes yes C B D W dip dip C B D dub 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 yes.
Oh no! Is mustado tick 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 tick.
โอ้ยคนเราเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ นะไปฆ่ากับพวกมัน
C B D dub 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 yes yes dub yes yes.
Yes yes
Dip dip
D W
dub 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 yes yes.
deep.
Hello. C dum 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 yes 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 C B D C B W C B W W W yes yes.
เรามาขี้ดีกว่า
Tick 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 ดาราไทยฮาว ฟู C B W deep deep C B D W W yes yes.
อืมนี่ เป็นไงล่ะเจ้าโถส้วมเดินได้ เอ อ
C B D W W yes yes C B D W deep deep C B D W W C B D W deep deep
C B D W C B D W W C B D W
C B D W W yes yes. ตุ้ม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 ปึ้งปิ้งจืด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ไหมเนี่ยแมว
ก็จะเคารพท่าน
เอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
แกอย่ามายุ่งกับรูปปั้นพวกเรา อย่ามายุ่งกันเลยนะ นี่ดู C B D W W yes yes นี่ก็
เฮ้ๆเป็นไงล่ะ นี่คือที่ของกล้องวงจรปิด เดี๋ยวนะ
จะหนีไปไหนตามไม้พวกเราไปไหน
จะหนีไปไหนล่ะพี่ จับมาเร็วตำรวจมา
C B D W W yes yes
อ่า สวยละ
เอออ่า Is mustado tick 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 the family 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 C B D dum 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 yes yes C B D W D D C B D dum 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 yes yes C B D นายเป็นอะไรอะไรอย่ามาดีดี dum dum
โอ้ my god ที่นี่มัน ที่ไหนเนี่ย พวกแกตายแน่แน่ไม่ เฮ้ย ไม่ใช่ตัวเราเนี่ยตาย
yes yes yes
แน่
C B D dum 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 yes yes
โอเค โอเค อยู่ด้านหลังแล้ว
ๆนี่ชนะแล้ว โอ้ my god นายสุดยอดไปเลยเพื่อน
ไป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 บุกบุก
เราพวกเราพิเศษไปไปไปบุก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 
บุกบุกมันมาแล้วมันมาแล้ว
C B D W W C B D W D D
โอ้ยนายโอ้
โอ้ กำแพงระเบิดไปแล้ว
สู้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 
สู้กำลัง
นี่
ซีบีดับดับเอสซีบีดับดีดีอ่า
เอ้ยอย่านะอย่านะเว้ย นี่ กดโถส้วมลงไปแล้วว้า
ซีบีดับดับเอสตายเดี๋ยวฉันสู้เอง
ย เออ
อ้าเฮ้ยพวกแกแกต้องตายนี่ นี่นี่นี่แกตายแน่เฮ้ยคนต่อไปก็ต้องเป็นแก เฮ้ยยิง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  ซีบีดับดับดับ yes C W D C B W D D
เดี๋ยวนะเพื่อนส้วมกำลังจะตกส้วมกำลังจะตกอ่ะ
เอออย่างน้อยก็
ไป
โอเค
โอ้
สู้
ยังไหวนะยังไหวนะเจ้าบอกดีเดียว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 
ซีบีดับดับดับ yes yes ซีบีดับ D D ซี บีดับดับดับ yes yes ซี
เดียวเดียวเดียว
บี ดับ D D คาเมล่าแมนเต้นเยอะๆออกนี้จากโถส้วมเยอะๆโอเค โอเค
ตายนะ
โอเคไปนู่นเลยพวกโอ้ ดูกล้อง โอเค Skibidi Dop ทำงานกันอย่างปกติโอเคปกติใช่ไหมเพื่อน
นี่ทำงานอย่างปกติโอเค ทำงานเออได้ไปทำงานแล้ว
อ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะแกเป็นใครน่ะแกเป็นใคร อ่าเอ๊ะแกตายแล้ว
โอเคตรงนี้เป็นไงบ้างเพื่อนมันก็ดีอยู่นะ
อ๋อฮะ
แต่ฉันเห็นอะไรบางอย่าง
โอ้ my god
แผนการของพวกเราก็คือให้ไปกำจัดพวกมันให้หมด
เปิดเครื่องยิงได้เลย
โอเคสุดยอดบ้างเพื่อน อ่ะฮะ
แก
เฮ้ยเดี๋ยว
บังอาจมาก
อะไรเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว Skibidi Dop จะ
แก ต้องตาย
เฮ้ย
แก
ฆ่าแก
เฮ้ยเพื่อน
ต้อง
โ
เพื่อนดีก่อน
ตาย
ด
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
แกไว้ทางรอดนะ
ทองส้วมทองของพวกเราไม่
เฮ้ยนั่นวัน
ดับดับ
ฉันถูกดัดแปลงมาเป็นโถส้วมจากช่องพัสดุ โอ้ Skibidi Dop Skibidi Dop แกไม่รอดแน่ ว้าย
โอ้โหแบบนี้ตลอดอ่ะ
อย่าเว้ย เฮ้ยจัดการง่ายๆอ่ะ
เอาไปเรียนหนึ่งนิ้วโป้งอ่ะ อืมการแสดงนี่มันโคตรดีเลยอ่ะโอ้
โอ้
ว้าว
นี่แกตายแน่
อุ้ยการแสดงนี่โคตรสมจริงเลยเพื่ออะไร
โคตรสมจริงเลยโคตรสมจริงเลยอ่ะ
จะเอาเหรอ
ไอ้ โว้ยแกสมจริงเลยอ่ะ
เอาเหรอ โอ้
สมจริงอ่ะตบมือให้เลย อี
โอ้ยน่า
โอ
แก้
ตายแน่
เอ้ย
ไอ้ นี่ โหดมากเลยเนี่ยแกเนี่ย
ยา
โอ้ยไอ้นี่อีนี่เอ้ยเดี๋ยวบินหนีก่อน
เฮ้ยทำไมทิ้งกันแบบนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปละ ไปละจ้า
ต่อไปก็เป็นของแก
เป็นไงเพื่อนไอ้นี่แมปมันเป็นยังไง
เออแกจับฉันมาทำไมฉันจะอยู่กับเพื่อนฝูง
ไอ้ แกพูดอะไร เฮ้ย เออใช่แกเห็นตัวนี้ไหม
ฉันไม่เห็นหรอกนะเธอ
อิชิบี เฮ้ย อะไรไหมเออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออจัดการไปเรียบร้อยละ
มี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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเพื่อน
มาลองดีกับฉันนะฉันจะยิงให้ตายเรียบ เดี๋ยว เออ เฮ้ย อ้า
เฮ้ยหวัดดี สกิบิดีสั่งมังปุงปุย
ซีบีดีบีดีบี โอเคเออ อะเกิดอะไรขึ้นอะ
โอ้ my god เยี่ยมมากเลย อ๋องอบงอบงอบ อ้าช่วยด้วย
อี
เออ
นี่นะ
นี่ อ่าเป็นไงล่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซีบีดีดับดับดับบี เออโอเคไม่เป็นไรนะเพื่อน มา
N I am no time S I am then is complete this complete แง่มันเป็นแง่ หนีมาก่อนแล้วจ้า
ซี บี ดีดับดับดับ
เออเพื่อนใส่หูฟังนะ
ซี บี ดี ดับ ดี ดี
อืมใช่ใช่ใช่ในคุณใส่หูฟัง พลังเอาตาโซนิก ลำโพงเต้นเยอะเยอะ
เออสกิบีดีแบ
โอ้ข้ามันข้ามัน
มา
อย่า ไอ้ แกเคยทำฉันไว้ฉันกลับชาติมาเกิดไหมก็เลยอยากฆ่าล้างแค้นแกเออไอ้ อะไร เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวช่วยด้วย เออ ขอบคุณมาก ไม่เป็นไรพวกเออเดี๋ยว
เออสกิบีดอบเยี่ยอ่ะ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 เออ
โอ้ยปวดขี้เฮ้ยเฮ้ยต้องมาต่อสู้กับไอ้นี่เนี่ยถึงจะได้ขี้เนี่ยเอ้ยไอ้เนี่ย
เออ เออ
อุ้ยเอ้ย
เออ
กว่าจะได้ขี้ สบายตูด
อ่ะตรงนี้ใช่ไหมเพื่อน โอเค
สกิบีดอมดอมดอม
ซี บี ดี โอ้ใช่ใช่
yes yes ใช่ใช่เพื่อนใช่ใช่เพื่อนนั่นคือเพื่อนเออ
เฮ้ย อะไร เดี๋ยว จะจะฆ่าแก อ้า เออ ขอบคุณมาก ซีบีดับดับดับ yes yes ตัวใหญ่มากเลยนี่ เออใช่ใช่ใช่แผนการนั่นแหละใช่ใช่แผนการนั่นแหละดีอัพดีบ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  แกเป็นใคร เออ เดี๋ยว อีฉันหายปวดขี้แล้วเว้ย นี่แน่อ่ะอ่ะอ่ะ ตายซะ เออ สวัสดี ทำไมนั้นไม่พูดสักคำเลย
S I open up r S M
อะ ปรึกสิบ ซีบีดับดับดับ yes yes เออเพื่อจะ เออเออฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเออแต่ เออ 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 ฉันไม่รู้ว่าฉันจะรอดหรือเปล่า
นี่นี่เอ้ย
โอ้ยได้เวลาการทดลองของใหม่แล้ว ขอ
พวกเราจะตั้งหน้าตั้งตาดูนะลูกพี่
อย่างนี้คงไม่ใช่ลูกพี่แล้วน่าจะเป็นลูก
คือใครอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย
ยำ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 
ทำอะไรกับเพื่อนเราอ่ะ
ได้เวลากินร่างกายแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เออเออเดี๋ยว เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยตัวมัน ซี บี ดี ดับดับดับ yes yes
ฉันฆ่าแกซะ
เพื่อนเรารอดกันหรือเปล่า
มาแค่ไม่กี่กี่ตัวเองอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอิ่ม อ่าน่า
ทุกคนสู้สู้เร็วสู้
ฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ซี บี ดี ดับดับ W D D C B D W C B D W D
ฉันมาช่วยแล้ว
แกคิดจะฆ่าฉันหรอไม่มีวันที่จะได้ค่ะ
ไปเจ้าแมงมุมตัวน้อย ไป เยี่ยมมากเพื่อน เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
แก ตาย
ไม่นะเดี๋ยวอย่าพึ่ง สู้สู้สู้ให้สุดกำลังไปไปสู้สู้สู้ไอ้ เกะกะขวางทางจริงๆ พวกที่เกะกะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนนายเห็นอะไรปะ จะเห็นเนี่ย เฮ้ยมันคงมาไม่ได้หรอกมั้ง แผนปฏิบัติการนั่นเหรอโอเค
แก เอา เอาไปจะฆ่ามันอ้า อ้า
S I L T B can be the this can be the
ฮะนี่ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออเยี่ยมเออใช่เยี่ยม
never never.
เอาอีกหนึ่งนิ้วโป้งเพื่อนเออเยี่ยมกัน